สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะวงไอซัสกับทูมอนะคะ มาจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออินเตอร์นะคะ มาจากชัยภูมิภักดีชุมพลค่ะ วันนี้มาแข่งในนามวง After School ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวงว่า MK Musica Band ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราวง ESTD นะคะ มาจากโรงเรียนมารีวิทยานครราชสีมาค่ะ สวัสดีค่ะ เอื้อค่ะ
ไมค์มือกลองค่ะ ใบข้าวมือกีตาร์ค่ะ แตงโมมือคีย์บอร์ดค่ะ
อังกอร์นักร้องนำค่ะ
พวกเราวงทูมอค่ะ
จากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้พวกเราก็มาแข่งงาน Grand Music Award ได้เป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะ
วงแชมป์ได้แก่วง อันตรายแบนครับอันตรายแบนบำเหน็จนรงค์วิทยาครับ บำเหน็จนรงค์วิทยาครับ